สวัสดีค่ะแฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกท่านค่ะแหมวันนี้เนี่ยเรามาไลฟ์สดกันรอบเย็นเลยนะคะ เพราะว่าเน้งเนี่ยอดรนทนไม่ไหวจริงๆ กับรถใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ ต้องเอามาไลฟ์สดรีวิวให้ทุกท่านเนี่ยชมกันวันนี้ให้ได้เลยนะคะ เพราะว่ารถที่เข้าใหม่วันนี้เนี่ยเป็นรถที่สภาพสวยจริงๆ ตั้งแต่วันแรกที่แบบไปดูที่บ้านลูกค้านะคะ โอ้โห คือดูแล้วแบบอย่างอึ้งอะว่าทำไมเขาดูแลรถได้ดีใหม่เอี่ยม คือไปดูรถที่บ้านแต่นึกว่ารถแบบสภาพใกล้เคียงที่จอดอยู่ในโชว์รูมบ้ามากนะคะ เจ้าของรถแจ้งว่าเอารถที่เข้า car care แบบชั้นเลิศแล้วจ่ายแบบแพ็กเกจแพงแพงสุดตลอดตลอดตลอดนะก็คือฟังแล้วแบบเชื่อจริงๆเลยอะเพราะว่าโอ้โหทำไมถึงสวยใหม่ขนาดนี้นะคะ แถมตัวสเปคของรถเนี่ยยังฟรุ้งฟริ้งมากๆด้วย เพราะว่าเป็น C Coupe ล็อตที่ท็อปที่สุดของเขาแล้วนะคะ ก็คือได้คอนโซลกลางที่เป็น คาร์บอนไฟเบอร์ Kevlar นะคะ จะดูหรูหรามาก แล้วก็ได้เครื่องเสียงอัปเกรด เป็นเครื่องเสียง Harman ไม่ใช่ค่ะ Burmester แล้วนะคะ เกียร์ตัวใหม่ 9 speed เรียบร้อยแล้ว ก็คือเรียกว่าท็อปที่สุดแล้วอะของ C Coupe ที่คุณจะหาได้ แล้วก็เป็นสีขาวเบาะแดงด้วยนะ ไม่แน่ใจในกล้องจะมืดเกินไปหรือเปล่า แต่แบบเราขอมาให้ดูกันสดๆนะคะ ท่านไหนที่ทนไม่ไหวสามารถที่จะโอนเปย์จบจองล็อกไว้ก่อนได้ น้องจะได้ไม่หลุดไปหาคนอื่น หรือว่าจะสามารถมาดูที่โชว์รูมของเราก่อนก็ได้นะคะ โชว์รูมอยู่รัชดาตรงข้ามศาลนั่นเองค่ะ ระหว่างนี้สามารถเม้นต์มาคุยกันสดๆกับเน้งได้เลย แล้วเน้งจะพาทุกท่านเนี่ยไปชมรีวิวรถแบบสดๆกันเลยนะคะ ดูภายนอกกันก่อนเลยนะคะ งามงอจริงๆนะคะกับ C250 Coupe นะคะ ตัวนี้เป็นถึง 250 นะคะ ไม่ได้เป็นตัว 200 นะคะ เป็นตัวเครื่องใหญ่แรงม้าเยอะที่ทุกท่าน love กันมากๆ C Coupe เนี่ยเรียกว่าเป็นรถสปอร์ตของเบนซ์นะคะ ที่มีรูปร่างสวยงามปราดเปรียวล้ำสมัย แล้วก็มี 2 ประตูนะคะ แต่ด้านหลังเนี่ยมีที่นั่งแถมมาให้อีก 2 ที่นั่งเป็น 4 ที่นั่งนั่นเองค่ะ คันนี้ท็อปสุดๆ ด้วยชุดแต่ง AMG Sport Package รอบคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้า AMG นะคะ ที่มีเส้นสายดูดุดัน ท่านจะสังเกตเห็นลิ้นหน้าด้านล่างนะคะ ที่มีความเป็นโครเมียมนะคะ ยาวยืดตลอดทางเลยค่ะ หน้ากระจังนะคะเป็น diamond grille นะคะ เป็นปุ่มโครเมียม รูปหกเหลี่ยม diamond ดูหรูหรามากๆ มาพร้อมกับไฟหน้าตัวท็อปสุดนะคะ แล้วก็กล้อง 360 องศารอบคันที่คุณจะเห็นได้อยู่บริเวณด้านหน้ากระจังของตัวรถนั่นเองค่ะ กล้องรอบคันนะคะ ก็จะมีทั้งตัวหน้ารถนะคะ ทั้งตัวข้างๆ ตัวกระจกมองข้างตัวนี้นะคะ รวมไปถึงตัวล้อแม็กนะคะ ที่เป็นล้อแม็ก AMG นะคะ เป็นมากับชุดแต่งของเขาแบบนี้เลยนะคะ ก็จะดูสวยงามเลิศหรูมากๆ พร้อมกับโลโก้ AMG ด้วยนะคะ เป็นสี two-tone นะคะดำเงินค่ะ ดูล้ำมากๆ โอ้โห ดูเส้นสายด้านข้างนะคะ ความโค้งมนแบบนี้นะคะ ด้านบนยังเปิดหลังคาไว้ให้ดูกันเลยนะคะ ว่าหลังคาสีดำนี้เนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยเป็นแผ่นกระจกแก้วทั้งบาน สามารถที่จะเปิดรับลมได้นะคะ เปิดออกมาก็จะดูสวยๆ เก๋ๆแบบนี้ ทางด้านหลังค่ะ เส้นสายโค้งมนต่อเนื่องกันมานะคะ ไม่มี หักมุมไม่มีเหลี่ยมมุมนะคะ สื่อถึงแบบโอ้โหใช้แล้วชีวิตลื่นไถลแน่นอนนะคะ ด้านหลังค่ะสวยงามมากๆนะคะ เป็น ไฟท้ายรุ่นใหม่นะคะ ก็จะเป็นเส้น fiber optic เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ กันชนหลังนะคะ ก็จะเป็นAMG นะคะ พร้อมด้วย diffuser หลังอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายกันสักนิดนึงนะคะ ท่านไหนที่ชม TikTok ของเรานะคะ ก็สามารถที่จะไป follow ได้นะ เมื่อกี้เพิ่งลงอัปเดตสต็อกคันนี้เข้าไปนะคะหมาดๆนะคะ อ้าว นะคะ ด้านท้ายของเรานะคะ ก็จะมีที่เก็บของมากมายนะ มีที่ห้อยถุงช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ เปิดสวิตช์นะคะ ในการที่จะพับเบาะหลังลงไปก็ยังได้ ปิดฝาท้ายไฟฟ้าลงมาได้นะคะ แบบ soft ๆเลย ไหนดูซิว่ามีใคร ทักทายอะไรกันมาบ้างนะคะสวัสดีค่ะคุณจุนจ้านกับคุณบัลลังก์นะคะ โอเคนะคะ เวลากลางคืนก็จะดูสวยมากๆเลยนะคะ มือจับก็จะมีไฟออกมาด้วยนะคะ ใต้หูช้างสองข้างก็จะมีไฟออกมาด้วยอ่ะงั้นเรามาดูรีวิวด้านในกันดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะมือจับเป็นโครเมียม นอกจากนั้นยังมาพร้อมกับฟังก์ชัน Keyless Go คือเราสามารถที่จะพกกุญแจไว้ แล้วก็ใช้มือสัมผัสในการเปิดปิดตัวรถได้เลย โดยไม่ต้องใช้กุญแจนะคะ ภายในตัวรถเนี่ยโอ้โห สวยงามเลิศมากๆนะคะ เป็นสีแดงทั้งหมดเลย นะคะ เบาะแดง เป็นเกียร์ 9 สปีดตัวท็อปนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยสวยมาก เดี๋ยวเชิญทุกคนมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้โห ภายในนะคะ เริ่มต้นจากรูปทรงเบาะกันก่อนเลยนะคะ เป็นรูปทรงเบาะ AMG มีการใช้หนังเจาะรูแบบนี้นะคะ เพิ่ม friction คือเวลาเรานั่งเนี่ยมันจะไม่ไหลไปมานะคะ จะเกาะกับตัวเบาะได้ดี แล้วก็ด้านข้างก็จะมีปีกที่โอบให้เราอยู่นิ่ง เวลาที่แบบรถซิ่งได้ด้วยนะคะ ภายในรถเนี่ยสวยงามมากเลยด้วยตัว Kevlar ตัวนี้ หลายท่านเนี่ยไปดูเฮ้ยทำไมบอกบางคันมันไม่ได้เป็น Kevlar แบบนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นรุ่นพิเศษที่อัปเกรดขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะได้เป็นลายแบบคาร์บอนไฟเบอร์ที่ดูแบบหรูหรามากๆนะคะ มีความเป็น metallic หน่อยๆนะคะ ช่องเก็บของต่างๆ สวยงาม มี touchpad นะคะ ปุ่ม command แล้วก็มาพร้อมเครื่องเสียงตัวท็อป Burmester ด้วยนะคะ เรียกว่าท็อปที่สุดของท็อปเลยจริงๆคันนี้นะคะ เลขไมล์ค่ะบอกเลยว่าเพิ่งแตะ 30,000 นะคะ 30,000 กับอีกแค่ไม่กี่ร้อยกิโลนะคะ อ้าว ก็ home แล้วนี่นะลูกจ๋า โอเค 30512 เพียงเท่านั้นนะคะ ใหม่เอี่ยมอ่อง แต่บอกเลยว่าสภาพเนี่ยไม่เหมือน 30,000 นะ สภาพเหมือนหมื่นเดียวมากๆ เชิญพิสูจน์ได้เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยสวยงามใหม่เอี่ยมมากจริงๆนะคะ บอกราคากันสักนิดนึงนะคะ 265 ค่ะ 2,650,000 บาทนะคะ กับประวัติเทพๆนะคะ คันนี้สีเดิมจริงๆนะคะ แล้วก็มือเดียวเลยเจ้าของออกมาจากเบนซ์ตลิ่งชัน service ที่เบนซ์ตลิ่งชันนะคะ ยังมี warranty ศูนย์เบนซ์เนี่ยถึงปีหน้า เรามีแพ็กเกจแถมเคลือบแก้วสปาภายนอกภายในให้ถึง 2 ปี แล้วก็ยังมีแถมน้ำมันเครื่องไส้กรองให้อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นกลัวน้องหลุดนะคะ สามารถที่จะโทรสอบถามเพิ่มเติมหรือจับจองน้องไว้ได้เลยนะคะ ที่ 092-924-5641 นะคะ ตอนนี้นะคะเบนซ์มอเตอร์มอลล์ก็เรียกว่า กำลังนำสต็อกเข้านะคะแบบจังๆนะคะ นำเข้ากันมาหลายรุ่นมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งนะคะ สปอร์ตนะคะ ตู้นะคะ ท่านไหนจะหารถสายไหนไม่ว่ารถใช้ในประจำวัน รถครอบครัว รถสปอร์ตนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามนะคะ อัปเดตสต็อกใหม่ๆได้เลยนะคะ ตอนนี้เราอัปเดตสต็อกใหม่ที่สุดนะ เร็วที่สุดนะคะ ก็คือใน TikTok กับ IG สามารถที่จะไป follow กันได้นะคะ ที่ Benz แล้วก็ _motor mall นั่นเองนะคะ หรือฝากเบอร์ไว้อีกครั้งหนึ่งค่ะ 092-924-5641 หรือว่าสามารถ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้นะคะ ที่เครื่องหมาย at แล้วก็ตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall ค่ะ วันนี้นะคะเน้นกับ C250 Coupe ที่ออปชั่นเลิศที่สุด ที่แบบมีขายกันแล้วนะคะในเมืองไทยแล้วสภาพสวยที่สุดคันหนึ่งแบบกล้าท้านะ ก็ต้องลาทุกคนในไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ รถคันนี้จะเป็นของใครก็ขอยินดีกับเจ้าของใหม่ล่วงหน้าด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ